สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Tongoo อีกเช่นเคยนะครับทุกคน ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าผมติดภารกิจก็คือผมบวชนั่นเองนะครับทุกคน อาจจะบวชนานหน่อยหนึ่งพรรษานะครับทุกคน แต่ก็ช่างมันครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาจัดอันดับความหายากเกี่ยวกับของสะสมของก้านกล้วยนั่นเองนะครับทุกคน ก็อันนี้ก็จะเป็นของสะสมของผมทั้งหมดนะครับ ที่เก็บมาระยะเวลา สองถึงสาม ปีนะครับทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีพวกก้านกล้วย สี่ห้า ตัวนะครับ แล้วก็ชบาแก้วอีกสองตัว พวกไอ้ต้นอ้อกอแก้วก็ประมาณทัก สามสี่ ตัวนะครับทุกคน หมายถึงว่ามันอยู่ติดกันก็นับเป็นฝาเลยนะครับทุกคน สามสี่ ฝานะครับ แล้วก็จะมีพวกแผ่นรองเมาส์ กล่องเซตบล็อกของก้านกล้วยเป็นโมเดลต่างๆนะครับทุกคน ก็จะมีหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็พวกแผ่นซีดงซีดีนะครับ ก็เราไปจัดอันดับกันเลยครับ อันดับที่ สิบสอง ผมขอยกให้เป็นตุ๊กตาก้านกล้วยนะครับ อันนี้ก็คือภาพของตุ๊กตาก้านกล้วยที่ผมมีทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นแบบว่ามีน้อยนิดมากนะครับ ผมไม่ค่อยได้สะสมสักเท่าไหร่ แต่ก็เอามาเผื่อไว้นะครับ ผมยังไม่ได้หลายตัวเลยนะครับ อันนี้ก็คือว่าของที่ผมที่ยังไม่ค่อยได้นะครับทุกคน พวกใบบอนอะไรก็ยังไม่ได้นะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด ผมขอยกให้เป็นแผ่นรองเมาส์ของก้านกล้วยนะครับทุกคน ก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์ ผมวันนี้จัดอันดับให้อันดับที่ สิบเอ็ด เพราะว่าหาค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะครับ เพราะว่าตาม Lazada Shopee ก็น่าจะพอมีอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ได้มา สิบ แผ่น อีกแผ่นหนึ่งมันเป็นรูปของไอ้ข้าวเม่าผมก็ใช้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน แต่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้รับชมนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากดูก็ไปคลิปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับทุกคนไอ้แผ่นรองเมาส์ข้างบนผมจัดว่าสวยเลยนะครับ มีห้าแผ่น แต่ว่าตอนนี้เหลือสี่แล้วครับ อันดับที่สิบ ผมขอยกให้เป็น วี ซี ดี หรือว่าไอ้เกี่ยวกับก้านกล้วยนะครับ ซี ดี ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกหนังเกี่ยวกับก้านกล้วยนะครับทุกคน แต่อันนี้ก็จะเป็นเกม อันนี้ก็ค่อนข้างหายากเลยนะครับทุกคน แต่ผมก็เอามาไว้อยู่ที่เดียวกันนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแผ่น ซี ดี ภาคหนึ่งภาคสอง อันนี้ก็จะเป็นพวกก้านกล้วยต่างๆนะครับทุกคน ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่หาไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ที่ผมขณะอัดคลิปอยู่ก็อาจจะมีเสียงกงเสียงไก่หน่อยก็ขออภัยทุกคนหน่อยนะครับ เพราะว่าเสียงไก่วัดนี่โอ้โห เจ้าจ้ากันเหลือเกินนะครับทุกคน <laughs> ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับอันดับที่สิบของอันดับหายากของผมนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่เก้านะครับทุกคน อันดับที่เก้าของผม ผมขอยกให้เป็นโมเดลเกี่ยวกับฝาแก้วน้ำของโรงภาพยนตร์นะครับทุกคน อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหาไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงแรกๆ แต่ว่าช่วงนี้ผมก็รู้สึกว่าเริ่มหายากนะครับทุกคน เพราะว่าก็ราคาก็โดดเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ แต่ก่อนที่ผมซื้อมาผมก็ซื้อมาตัวละร้อยสองร้อยอะไรอย่างงี้ครับ แต่ช่วงนี้ผมเห็นโอ้บางคนก็ปล่อยโดดเกินไป เป็นพันก็มีนะครับ บางคนก็แบบว่าได้ราคาดีสี่ห้าร้อยก็ขายออกนะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่แปดนะครับทุกคน อันดับที่แปดผมก็อันนี้ถือว่าหายากเลยนะทุกคน ก็จะเป็นพวกกระปุกออมสินของก้านกล้วยนะทุกคน ก็จะมีรูปทรงต่างๆ ก็จะมีตู้เย็นกากดน้ำแล้วก็หม้อหุงข้าวนะทุกคน ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นกระปุกออมสินเหมือนน้าชิดลิศอันนี้ แบบว่าเหมือนจะมีแค่อันเดียวหรือเปล่าครับที่ผมเห็นมา ถือว่าค่อนข้างหายากกันเลยนะทุกคน ช่วงแรกๆที่ผมโพสต์หาเนี่ยโอ้ไม่เจอเลยนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่เจ็ดนะครับทุกคน อันดับที่เจ็ดของผมก็ยกให้เป็นเซตก้านกล้วยประจนภัยนะครับ เพราะว่าเซตก้านกล้วยประจนภัยนั้นค่อนข้างที่จะหาง่ายอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าช่วงนี้ราคาก็อาจจะโดดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเห็นบางคนก็ขายที่ค่อนข้างที่จะแพงไปสักหน่อยนะครับทุกคน แต่ก่อนผมได้มาตัวละร้อยสองร้อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมเห็นเขาขายตัวละสามสี่ร้อยหรือว่าห้าร้อยขึ้นไป แต่ล่าสุดผมเห็นโอ้โหขายตัวเกือบพันเลยนะครับ แค่ตัวเล็กๆสำนี้ผมก็คิดว่ามันก็ค่อนข้างแรงไปหน่อย แต่ว่าก็เห็นตลอดนะครับทุกคน ถือว่าหาไม่ยาก แต่ว่าราคานั้นถูกๆนั้นหายากนะครับทุกคน ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ ใครได้ถูกๆไปก็ถือว่าโชคดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่หกนะครับ ผมขอยกให้เป็นพวกการ์ดนะครับทุกคน ไม่ใช่การ์ดเขาเรียกว่าไอ้บัตรโทรศัพท์ของก้านกล้วยนะครับทุกคน แล้วก็จะเป็นพวก magnet นะครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับผมค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับทุกคน ต่อไปจะเป็นอันดับที่ห้านะครับทุกคน ผมขอยกให้เป็นนิตยสารก้านกล้วยนะครับทุกคน ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นภาพยนตร์ต่างๆนะครับ มีแบบว่าเรื่องการ์ตูนหนังภาพยนตร์ต่างๆ ที่ให้เราได้แบบว่าเหมือนนิตยสารทั่วไปนะครับ มีเกี่ยวกับก้านกล้วยไม่กี่หน้านะครับ แต่ว่าที่ผมซื้อมาก็เพราะว่าหน้าปกเป็นก้านกล้วยนะครับ แล้วก็ข้างในก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับกับก้านกล้วยสักเล็กน้อยนะครับทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับ ข้างในก็จะแบบว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับก้านกล้วย ที่แบบว่าการเริ่มต้นการวาดก้านกล้วยอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ก่อนที่จะเป็นก้านกล้วยชบาแก้วงวงแดงก็เขาก็จะวาดให้ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับ แบบพวกน้าคิดลิศอย่างนี้เขาก็เคยวาดเป็นนกธรรมดานะครับทุกคน พวกอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ผมก็คิดว่าค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับ ถือว่าผมน่าจะมีคนเดียวหรือเปล่าที่ผมเห็นเห็นมานะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนว่า มียังไงกี่คนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็คิดว่าผมมีคนเดียวนะครับทุกคน ต่อไปก็เป็นอันดับที่สี่นะครับ ผมก็ขอยกให้เป็นเซตบล็อกก้านกล้วยนะครับทุกคน อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากกันเลย แต่ว่าผมเห็นว่าช่วงนี้ก็มีคนเริ่มมีแล้วนะครับทุกคน มีหลายคนแล้วที่ได้บล็อกเซตก้านกล้วยนี้ไป แต่ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ พันคนอาจจะมีสัก ห้าสิบ คนอะไรประมาณนี้ที่จะเห็นนะครับทุกคน ผมก็เห็นคิดว่ามันน่าจะหายากอยู่นะครับช่วงนี้ ผมได้มาราคาที่ตรงกับเออเขาเรียกว่าราคาความพอใจของผมก็ประมาณ สองพัน บาทนะครับ แต่ว่าผมเห็นช่วงนี้ก็ราคาโดดไป ห้าพัน แล้วนะครับทุกคน ก็ใครอยากสะสมก็รีบไปหาสะสมกันได้นะครับ แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงหน่อย อยู่ที่พึงความพอใจของแบบลูกค้านะครับว่าพอใจในราคานี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมได้มาตอนในราคาที่ผมโอเคนะครับ เพราะว่ามันก็ พันเก้า พันห้า เขาน่าจะขายพันห้านะครับทุกคน แต่ว่าเขามาขายต่อผมประมาณ สองพัน ผมก็โอเคกับราคานี้ผมก็เลยซื้อมานะครับทุกคน ต่อไปผมก็เป็นอันดับที่สามนะครับทุกคน ผมขอยกให้เป็นการ์ดก้านกล้วยนะครับทุกคน การ์ดนี้ผมก็คิดว่าทุกคนก็บางคนก็อาจจะยังไม่มีนะครับทุกคน ส่วนมากเลยนะครับที่ผมเห็นว่าทุกคนน่าก็จะยังไม่มี รู้สึกว่าจะหายากนะครับ การ์ดก้านกล้วย ทุกคนก็อาจจะมีนะครับ แต่ว่าอาจจะมีไม่เยอะเท่าผม <laughs> ไม่ได้ขิงนะครับทุกคน แต่ว่าผมพูดให้ฟังเฉยๆนะครับ แต่ก็จะมีคนมีเยอะกว่าผมคนนึงนะครับ ก็คือคนที่ผมซื้อต่อเข้ามาอีกทีนึงนะครับทุกคน คนนั้นเขาก็แบบว่าเหลืออีก สามสี่ ใบเขาก็ครบเซตแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยเหลือกว่า สิบ กว่าใบเลยนะครับ ที่จะครบเซต แต่ว่าผมก็คิดว่าผมก็น่าจะเป็นคนที่สองนะครับ ที่แบบว่ามี ไอ้การ์ดก้านกล้วยที่เยอะที่สุดนะครับทุกคน แต่ว่าบางคนอาจจะมีครบแล้วก็ไม่รู้นะครับ เขาอาจจะยังไม่แสดงตนนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่สองนะครับทุกคน ผมก็ขอยกให้เป็นนิทานก้านกล้วยนะครับทุกคน ก็คือว่ามันเป็นไอ้หน้าปกเป็นนิทานนะครับทุกคน แต่ว่าใน เขาเรียกว่าในเนื้อหาของมันอาจจะเป็นภาพยนตร์นะครับ จะเหมือนเป็นหนังเลยครับทุกคน แบบว่าเขาก็จะเล่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์นะครับ ในในก้านกล้วยแล้วก็เอาลงมาใส่ในสมุดนะครับทุกคน เขาก็แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาต้องเขียนว่านิทานก้านกล้วย น่าจะเป็นภาพยนตร์ก้านกล้วยอะไรแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับทุกคน แต่ผมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับ ผมก็ตอนนี้ผมก็เห็นว่าผมมีน่าจะมีแค่คนเดียวนะครับทุกคน อย่างอื่นก็ไม่น่ามีแล้ว ต่อไปอันดับที่หนึ่งนะครับทุกคน ผมขอยกให้เป็นเจ้างานินนะครับทุกคน อันนี้ผมก็คิดว่าตัวเดียวในโลกแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่าผมสั่งเขาปริ้นทำเอง อันนี้ก็จะหายากหน่อยนะครับทุกคน แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยแบบ งานไม่ค่อยอันนี้สักเท่าไหร่นะทุกคน แต่ผมว่าผมถ้าผมมีงบ มากกว่านี้ผมก็อาจจะสั่งปริ้นเพิ่มนะทุกคน งานไม่ค่อยโอเคสำหรับผมสักเท่าไหร่ ตอนแรกมันก็โอเคอยู่ครับ แต่พอเห็นมีคนทำพวกภูผาแล้วก็ สิงขอนสวยมากๆเลย ผมก็รู้สึกว่าโอ้งานก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่สำหรับผม เดี๋ยวรอผมมีงบก็ผมก็จะจัดอีกสัก สามสี่ ตัวนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ยังไม่มีงบนะครับ และน่าจะอีกหลายปีอยู่นะครับ กว่าจะได้ทำ <laughs> เพราะว่าผมก็ต้องรอผมทำงานก่อน รอมีรายได้ก่อนนะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดทุกคนอยากสนับสนุนผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ให้ติดตามผมไปเรื่อยๆ และถ้าเกิดใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ